นี่ครับยอดนี้ยอดอ่อนนะ ยอดอ่อนเพิ่งแตกใบออกมานะครับมันไม่ตายนะครับแต่มันจะแห้งแบบนี้แล้วการสังเคราะห์แสงของใบก็จะหมดประสิทธิภาพมันก็จะชะงักการเจริญเติบโตนะครับ โอเคทีนี้เราไปดูกันว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วมีวิธีแก้ไขยังไง ไปดูกันเลยครับไป สวัสดีครับผมป๊อปนะครับพร้อมกับบ้านสวนบุญรอดวันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวเกี่ยวกับมะพร้าวน้ำหอมให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ตอนนี้มะพร้าวน้ำหอมที่สวนของผมสวนนี้นะครับผมได้ปลูกไว้อายุของมะพร้าวก็อยู่ที่3 ปีกับ 6 เดือนนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มติดจันทร์แล้วก็เริ่มให้ผลผลิตกับเราแล้ว นะครับแต่ทีนี้ก่อนจะมาถึง วันนี้นะครับตอนที่ปลูกใหม่ๆนะครับผมก็เจอปัญหาหนึ่ง นะครับซึ่งก็แก้ไขแล้วก็ผ่านมันมาได้แล้ว ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ ที่ผมได้ทำแล้วก็เอามาบอกต่อให้เพื่อนๆนะครับที่กำลัง ปลูกมะพร้าวหรือคิดจะปลูกนะครับ นี่นะครับทุกคนตอนนี้ผมก็พามาดูต้น มะพร้าวที่อายุประมาณ1 ปีนะครับต้นนี้รู้สึกว่าผมจะปลูกซ่อมนะครับเป็นต้นที่ ปลูกเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับ ต้นมะพร้าวต้นประมาณนี้นะครับจะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมา นี่คือดูแลไม่ทั่วถึงนะครับคือขาดน้ำขาดปุ๋ย ถ้าแบบนี้คือมะพร้าว ไม่สมบูรณ์ แล้วทีนี้ปัญหาที่ผมเจอเมื่อก่อนทั้งสวนเลยครับจะเจอแบบนี้เหมือนกัน ทีแรกแบบนี้ครับ เนี่ยครับใบจะเหี่ยวนะครับใบจะแห้งแบบนี้ ต้นนี้สังเกตดูครับ นี่ครับใบมันจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับถ้าเราไม่แก้ปัญหาให้เขานะครับ นี่นะครับยอดนี้ยอดอ่อนนะ ยอดอ่อนเพิ่งแตกใบออกมานะครับมันไม่ตายนะครับแต่มันจะแห้งแบบนี้แล้วการสังเคราะห์แสงของใบก็จะหมดประสิทธิภาพ มันก็จะชะงักการเจริญเติบโตนะครับ โอเคทีนี้เราไปดูกันว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วมีวิธีแก้ไขยังไง ไปดูกันเลยครับไป ทีนี้เรามาดูว่ายอดไหม้แบบนี้เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ภาคใต้เรียกว่าตัวดูดนะครับชอบมาดูดกินน้ำเลี้ยงที่อยู่ที่ยอดอ่อนของมะพร้าวน้ำหอมของเรานะครับ นี่ครับทุกคน เห็นไหมครับนี่ครับชอบมาอยู่ที่ยอดอ่อนสังเกตดูนะครับมะพร้าวต้นเล็กๆเนี่ยเขาจะชอบครับต้นนี้เลย นี่ครับ นี่ครับเห็นไหม เพื่อนๆลองแกะที่ยอดอ่อนของมะพร้าวนะครับจะเจอตัวดูดแบบนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับมันจะทำให้ยอดมะพร้าวของเราไหม้แล้วก็ใบก็จะแห้งเหี่ยวนะครับดูเหมือนมะพร้าวเป็นโรค นะครับจริงๆไม่ใช่ครับเกิดจากตัวดูดตัวนี้นี่เองนะครับแล้วทีนี้ เราจะ กำจัดหรือแก้ปัญหายังไงนะครับ ตรงนี้นะครับผมไม่แนะนำให้ใช้ฟัวดานนะครับถามว่าฟัวดานได้ไหมได้ครับ แต่ผมไม่แนะนำนะครับสิ่งที่ผมแนะนำให้ทุกคนใช้ก็คือ นี่นะครับผมจะใช้ตัวนี้เขาเรียกว่ายาฉีดมดนะครับหรือว่า ยากำจัดแมลงคือให้เลือกดูที่ข้างขวดนะครับมีฉลากที่เขามีบอกว่าไล่แมลงสาบได้ไล่ปลวกได้ไล่มด นะครับหรือว่ามอดนะครับถ้ามีทั้ง4อย่างนี้ นะครับยี่ห้อไหนก็ได้ครับทุกคน ก็ลองเอามาฉีดพ่นนะครับวิธีการฉีดพ่น ฉีดไปที่ยอดเลยครับที่แมลงตัวดูดมันมาอาศัยอยู่นะครับวิธีการครับฉีดไปครั้งเดียวพอครับ แบบนี้ นะครับ ต้นนี้ก็มีเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวก็ฉีด นี่ครับประมาณนี้นะครับแล้ว สารระเหยพวกนี้นะครับพอเราฉีดเสร็จมันก็จะระเหยหายไป หลังจากนั้นเมื่อเราฉีดเสร็จแล้วนะครับ การฉีดคือการไล่แมลงหรือกำจัดแมลงตัวดูดให้หายไป นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับเอามาใช้ที่สวนของผมแล้วได้ผลนะครับ หรืออัศวินก็ได้นะครับทุกคน ยี่ห้อไหนก็ได้ครับที่มี ข้างกล่องมันจะมีมดแมลงสาบมีปลวกมีมอดด้วยนะครับ มันจะมี4ชนิดตัวนี้ที่เขาสร้างมาเพื่อกำจัดและขับไล่ นะครับเอามาใช้ได้หมดเลย ทีนี้นะครับหลังจากที่เราได้ฉีดยาไล่แมลงไปแล้วนะครับไล่ตัวดูดออกไปแล้ว เมื่อเราไล่ไปแล้วแมลงก็จะไม่มีนะครับตัวดูดที่ว่าโดนสารพิษตัวนี้เข้าไปมันก็จะตายแต่ถ้าไม่โดนมันก็จะบินหนีออกไปนะครับซึ่ง มะพร้าวของเราก็จะไม่มีแมลงตัวดูดแล้ว นะครับแต่ทีนี้ จะทำอย่างไรไม่ให้แมลงตัวดูดในกลับมาระบาดในสวนของเราอีกรอบนะครับนี่คือวิธีป้องกันครับทุกคนผมใช้ตัวนี้นะ รู้จักไหมเนี่ย นะครับยี่ห้ออะไรไม่รู้อะแต่มันคือ นี่ครับ มันคือลูกหมิ่นครับทุกคนหรือว่าก้อนดับกลิ่นนั่นเอง ก็เอาลูกหมิ่นตัวนี้นะครับมาวางบน กาบใบของมะพร้าวต้นหนึ่งผมจะวางประมาณ2ลูกถึง3ลูกนะครับต้นประมาณนี้ผมก็จะวางแค่2ลูกนะครับ แบบนี้นะวิธีการวางนะครับ วางที่กาบใบนะครับด้านในแบบนี้ใส่ลงไปเลยครับ ให้เพื่อนเห็นด้วยนี่ครับใส่ลงไปเลยครับปึ๊บมันก็จะไปตกค้างอยู่แบบนี้นะครับแล้วมันก็จะระเหยนะครับกลิ่นของเขาก็จะขับไล่แมลงไม่ให้เข้ามาใกล้ต้นมะพร้าวของเราได้ นะครับส่วนอีกลูกหนึ่งจะใส่กาบนี้นะครับ ครับนี่ไงครับนี่ไงต้นนี้ก็คือ2กาบนะครับ2ลูกก็ต้นไม่โตมากนะครับ นี่คือประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับตอนมะพร้าวได้1ปี ของผมก็ประมาณนี้นะครับเจอแมลงตัวดูดน้ำเลี้ยงจากยอดอ่อนของต้นมะพร้าว ทำให้ใบมะพร้าวแห้งเหี่ยวเหมือนโดนไฟไหม้นะครับ ผมก็แก้ปัญหาด้วยวิธีนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตเอาลูกหมินไปวางที่ทางมะพร้าวต้นเล็กๆต้นอื่นต่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวสาระดีๆอะไรกดกระดิ่งไว้ครับแล้วจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ